มือนี้เห็ดอย่างแน่มือนี้ฮะสร้อยพ่อเห็ดอย่างแน่บเออว่างงามงามร่างสวยแล้วก็เห็ดอย่างแน่มีอย่างแน่บัตรเทือนบัตรเทือนนึกข่าวเป็นนึกข่าวเป็นสวัสดีนะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขสู่คนวอร์ซิวในประเทศต่างประเทศกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่งวาวสิงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกัสิได้ ลื่นทางหรือว่าไปหาน้องสายใหม่พี่น้องเนาะเรามีทางเอ็ซีขอมาว่าอาจจะให้โปเสียงไปสภาพทั้งพ่อแล้วนําพี่น้องเนาะว่าที่มาที่ไปเร้วเน่พี่น้องในครอบครัวเราเนาะเพราะว่าหลายคนก็ยังบัดสนเรื่องเล่าเล่าพี่น้องเตยว่าโปเสียงได้ถ่ายทําได้เอาลงไปคลิปของน้องสายใหม่เมื่อวานนี้เนี่ยพี่น้องก็คือควาำนะครักของน้องสายใหม่เนาะเพื่อพี่น้องก่ะอินดูได้พี่น้องเนาะโปเสียงก็ยินดี กับเพื่อนพี่น้องเลยอ่ะเป็นเล็กน้อยนะกะกูจักอ่าคารวะอ่ะกูย่ายนะกะต่อไปต่อมาตรงนะพี่น้องเนาะทำามทำกูย่ายเนี่ยทำวันนี้บอสเสียงกับสิคของไปหาอ่าน้องเพื่อนอีกพี่น้องเยเนาะแต่ว่าสิเข้าไปถามทั้งพ่อเราอ่ะเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นกะอยจะให้บอเสียงเนี่ยทำเรื่องทางครอบครัวทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะเรื่องรายละเอียดจังใดก็จังไปครับไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อ okay พี่น้องเนาะตัวนี้ก็เสียงก็เข้ามาอ่าฮอดแล้วพี่น้องนี่น่ะพันธุืนน้องสายใหม่หรือว่านางเอกกําลังมาแรงพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะว่านานนี่บ่พี่น้องเอ้ยใส่เบิดเด้อเียบแเด้อไปก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นก่อนออบาดจักเฮ็ดหยังพวกกระหมุมอยู่นี่เนาะกําลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย

มีแต่เห็ดบดบ่มีบ่ายมีหยังนั่บ่ได้บ่มีมีแ่เบดกับตอกกัเขียวดูๆๆกินข้าวเที่ยงพอดีเลยพี่น้องเนาะนะูไผข้างล่างเพิ่นกะมันกุ้มอยู่ไปหาอยู่ใช้ฮ่ายเห็ดนี่น่ะใช้กินข้าวนะจได้บ่พริกนี่ฮะพี่น้อง เอาบานุ่มนี่ตามแพ็คพี่น้องไอ้น่แต่ว่าเป็นนุ่มเปรี้ยวกินได้อีล่วเนาะเพิ่นกินได้ยบ่ยได้อาล่ะปจังเลก่อนโอเคเป็นนุ่มเปรี้ยวเนาะเพราว่าสืซื่อนมนั่นมาให้แต่ว่าหนัได่อกี่นข้าววันนี้เลยเลยกินข้าววันกินข้าว ไปโรงเยียนอยู่บ่เมือนี่เมื่อีเขาไปชักยาการปุ๋ยนี่โอ้อยู่โรงเยียนเนี่ยบ่น่อยู่เมืองย่ลยโดยคเลยไ่ได้ไปซ้ำก็ผลก็โต๊ะแนมเมื่อนี่น้อยเนาะโดยโดยเขาผักนเขาดัยาโดยโดยอมเฮีอมข่าอีกเลยจัวหน่อยฟันผุได้เขี่ยเขี่ยนเลย อย่าอย่โอมเลยคือต้องเข่านะขยุ่งเข่าเพตงโจ้ถามชื่อเลยเรืม่มสื่อได้นี่เนาะถามผู้ว่านนี่ว่านก่อนนี่เริ่มเลยชื่อสื่อยงชื่อเสีงยงอายเสียงอายเสียงเฮ้ยอายเสียงเอาว่าไม่อยูอายเสียง เน่หนูออกไอ้เ uh, ตียงไอ้เสียงเสียงกับเตียงนี่มันคล้ายกันเนาะพมันเป็นเสืเอียงเว้ยน้องเพิ่นก็ยางงงแน่เอากินแม่ข้าวแล้วล่ะอิ่มเด้กินเด้อนเดอยูมกันกับจ้กคุ2คนได้ด่างเนาะเพราะว่าเฮามามื้อนั้นเฮาบ่ได้ถามเจ้าเนาะดูๆดูสิปี่ดูปี Bạn thân xã cả không chào đây là này nó Không có mà sao hết thái nhỉ Ừm Nhưng mà hết đó, còn hết thái dù Đôi đôi Bạn đằng này nọ Ừm Ừm Chắc không có hùa hết, không có cây con Chắc Chắc không có gì cả, à nó, khuôn mặt bàn chưa Khuôn mặt bàn, khuôn mặt Ừm, quá khuôn mặt bàn này ạ Tuyệt quá, nhanh khuôn Nhanh chưa Ừm

rớt oh. rồi, Lớp, đúng. Lớp, đúng. Lớp, đúng. Lớp đúng. À. cái này nỗi. con muốn ăn nước. rồi, <laughs> <laughs> ไก็ไงดเนาะ4ปี4ปี4ปีเพิ่นสิว้าัแต่น้องสมัยยังน้อยๆเพิ่นนี่เนาะ4ปีนึงบ่ได้ออกมครับเพิ่นติดเพิ่นเคยติดต่อมาหาลูกเพิ่นบ่าน้องบ่เงียบเลยเงียบเลยอข่าวกเลยเลยจักเป็นจังไดบ่ฮู้เนาะเขาก็มีลูกน่าจะเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วนะเนาะโอ้ยมีแล้วลูกใหญ่ๆแล้วออก่อน ใช่ดยโดยพันกะมีโคมีควัวครับพันธุ์กรจุบควัวพันธุนคนบ้านฮาวะหนึ่เพันธ่ันนพันอนไทยอ๋อหัวคนไทยอืออืมไทยไทเนาะในดกผูดยดเก็บแต่ทุกปีแล้วะ่เอาหาปีเลยกเอาก่อนเนยในห้าง แล้วมีลูกนี่ดยโเอาป๊ะแล้วเอาวิ่งป๊ขอป๊ะากไปฝากนะไปหาลูกงันเลยอืมเป็นมาเลยจะเงียบเลยดียนี้เนาะจักเป็นจังไดรูหข่าวนะูข่าวขาวเเลยอ้ายก็หาอยู่่ากินกับลูกไปแล้วเนาะกับลูกเลเปนเ่พักนึงงันได้ได้เห็นอ้อยเนาะพักนึงน่ะเนาะ โดยถึงอ้อยโดยถึง <bien> อ <ven ido> ้อยเริ่มเลยโดยตอนนี้มีงานมีการเ็ดศยังง่ายตอนนี้ครมบนีไปตัดไม้นองเขาหากระมาไปแกะไม้แบกไม้ของเขาโยงงานทานอย่ามีที่ยางติ่วเดิมมือไม่เิ็ดทานบ่ไม่ทิศถ่านเลยขายหัวงานถ่านไปเลยทิตัดแล้วกลับไปส่งใช่ไหมบ่ตัดแล้วไปส่งไปจ้างมือหาซื้เขอกไปของเขา จางมือ50ม่ไดยงโดยโเลิกขาจากเขาไม่เขาเราไม่ได้ไปแบกเลยไปอยู่ไปรถตั้งเจ้าอยู่บ่ว่แบบของเขาขอมีแต่โตไปของเจ้าบ่เลยของเขาเบิดเฮาับของเฮามีเด็กอันหน้ากายแค่นั้นนากายไปสเลยไปื่เอาไปวานนีตอนนี้ก็ยังไปซอยู่เนาะ ไปเลยมักงอหากม้านันนีีกอะหางกระม้าเราห้างกะเปิดว่าอยู่โดยโดยเปิดมานี่เลยเอออายหนี่อายุเท่าไรได้จอนสามสิบสี่ปีนะสามสิบสี่ปีแข็งแรงเนาะแสดงว่าเจ้านี่เป็นคนมักทิดเบียกงงานมขาบึงนี่เนาะกล้ามสันเป็นมันมัดเลยไปไปไปได้คนเป็นคนร่างกายแบบร่างใหญ่เนาะแล้วกะ เห็ดเบียกเหตดงานแน่น่ะเพราะว่าเนาะเจอเห็ดเบียกงานหนักหน่นร่างกายมันเลยฟื้นฟูบกิกานี่แมนเมนไปตอดอืมไมพี่น้องเป็นชุ่มเลยนี่ไงอืมให้เป็นให้การสนับสนุนคือมันแทบจีบมีเด้หน่ะตัวตัวน้องดาบม่ีพูดจาคารวะกับพู้หญ่ก็ถือว่าโอเคไม่้อยู่เคเด็กสระ บ่เบื่อได้โทรศัพี่ยไม่ได้โทรศัพทเบิ่งม่ได้ัเขาบ้มีโทรศัพท์บ่บ่มอ๋อโทรศัพท์กบ่มีบ้นมีอย่างไรบ่มต่อก็ถัโทับอ๋อนี่เป็นซาหนิกนี่มีไดป่าห่มมาแพ้เนาะนี่แพ้นจังว่างยู่นี่ท้าอย่างเดยดูดอยาู้อยากรู้ไหมไมจบอกอยากู้เอออันกล่องใหญ่นั่นทานเยอะบ่อนั่นะ không nóng à. bộ oh, cho bột hết năm nóng bởi than cho đó. Hạ, thì cũng đó nha con kính thích thế, khẩu cứ đủ thế. Để. Để nó, thích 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 khẩu thích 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 cháu không thích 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 thế, thích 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 Néo vào ghi năm nay bọn đi. Hãy hả, năm nay bọn đi. Oh, nhãn ghi lại. Mike còn ghi lại. Omu kèvy a loa nó. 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 Omu kèvy a loa bơ Omu kèvy a loa Ông Omu kèvy a loa nó. nó. Omu kèvy a loa nó. nó. Omu kèvy a ừ, luôn nè mồ hồng không ừ, nó, bò, hết diêm vô hết diêm vô ừ, diêm <laughs> <Điểm>. ừ, chả, <laughs> ừ. hai đời bộ tiếp bộ phải luôn ừ, mình là nó, lang thùi lang chán. ừ, lang thùi bình khẩu vân đấy, lang thùi ở phận hương. ừ, đang, đang chán, đang thùi đang chán là cái hương sao nắm bị ừ, ừ. นั Lucas, das ่งเข่าไม่ได้นั่งนเอาสไลด์ใส่กินก็ไม่ได้เป็นพองเลยเหอเหอเพเน่อยเหใหญ่กว่าพี่หน้า่คนือยเน่ยเนาะตอนนี้กันเชียนอนุบาทสองไม่คุนบอกมั่นั่นอนุบาทหนึ่งหนึ่งบอกคือสองอนุบาทหนึ่งยังบ่ผ่าพี่หน้ายู่ไม่ผ่าเขาไปเพราะมมืเคยอะไรก็ใหญ่ไม่ผ่าครับ À, Pai có nó, phong phong ngào phong ngào mày điện mùi hương hien. Nun mày biết mùi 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 Ừ. đây này mình bọ đấy nè à xếp bọ à. à, mà mưa đấy sợ mà mưa đấy à ừ. <laughs> yeah. con là lốt người yai cái vấn đề bố thi gì đấy mẹ nói bố nói người yai mưu vấn đề oh phun gì đây thằng đang xếp rồi อือกระดจิ๊บก็ห่อเสร็จโดยบ่าหมูมาเียน่มกินโอ้าเลือแต่นุ่มโดยแ็นรบดเป็นก็ต้มนที่เม้นั่นเพิ่นไปแจกหมูเพิ่นเลยเนาะโยปั่นนเล็กน้อยปั่นหมูคู่เพิ่นเลยได้กินเบิดเก่งๆนะบ่บ่เพิ่นเนาะเป็นคนเอ่อบ่ห่วงองเนาะบ่บ่พี่ด้มาแบ่งัน beng pan kong du kong kim hay khô, kong chip chết đôi người nhá mày nhá này năm kiểu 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 เลยเลยมากินน้ำแนี่เนาะเขียวน้ำแดงนเขียวน้ำแดงเลยกินแบบนี้แล้วหามาเมื่อนั้นเพิ่นเพิ่นอยากได้น้ำเขียวแล้วก็น้ำป๊ปซี่เลยกูมากห้องนอกมากินเลยเวลาเนี่ยแต่สองคนเลยเล็กตุกน้อยตุกน้อยปั่นเลยเฮยอันนี้ลูกมันเสียปิดไว้เดี๋ยวมันเฮีย มือน oh, ี่เห็นอย่างแน่มือนี่ฮะซอยพ่อเห็นอย่างน่พ่อดังๆพ่อได้ยินพ่อดีๆางเนี่ยเทา่งามสรสวยแ้วก็เห็นอย่างแน่มีอย่างแน่ปัดเทืานปัดเท้นหนึ่งขเป็นนึ่งขเป็นอไดสอย่างเน้มีทางไปโตเมือนี่ เงี้ยมหูเนี่แต่มาแล้วรตอเศ้าเนาะมาแล้วย่างย่างเราทิมาอย็าจะมาอย่างเลยสี่ตุ้ซับกับตุ้เพงแหนี้เยยังนะ้าสี่ตุ้ซับกอะไสี่สีตุ้ซับสี่ตุ้ซับกับสตุ้เพงเดิมโอซซับกับตุ้เพงเอะสีตุ้ซับกับตู้เพลงหลกการย้ำเย็นหลกกของกินหลกดีอืไปดีพี่สามห่อยมูอ้า อาจจะากได้เจ้าท่องหนังส oh. no, no, no. ือได้บ่เพอได้อ oh. ีบ่เอาท่องท่องหนังสือโยมมีตัวอย่างนี้ท่านชี้ซ้ำชื่อจันทน์เฮียนเดี๋ยวน้องนาะเป็นจีเขียนเป็นจีเขียนเลขให้เบิ่งพี่น้องเลยยังเลขยังนี่นะเลขคู่ฮะเลขคู่เมนบ่เอาไม่เอาไม่ เทนก๋อยไกอยู่เป like. ็นบ่ไสติย่านั่นน่ะฮะขอไข่ขอไข่เพิ่นพี่น้องนี่โอ้นี่เป็นกะลานบ่อ้ายนี่น่ะกะลานเทียนบ่นี่น่ะเป็นแนเป็นแนนี่เนาะเนใหญ่า เลยเลยเลย้บานีเ้ยมันเจ้งอ่ะนี่ไโคกไม่เห็นบอฮะนี่แหละพี่น้องเนาะตัวลงสื่อเพื่อนน้องเบิ่งเลยพี่น้องเนาะเด็กออกได้พี่น้องมันนี้เพื่นเกลียดเรือนีน้องสมัยพ่นบอกเด็เได้พี่น้องนี่นะเพื่อด้วนี่นะ

ไม่อยากเมื่อเอาไม่อยากหายมื่อให้อยากหายใจเน้นน้ำพังโอ้โหน้อเย้นย่น้าว่ากับก็เด้อวันนี้เด้อสบายดีเลยเบเบ้าสบายดีเสื้อพังพอเลยเย็นวัวเย็นว่วอันน้าว่าว่านะเสือพังพอเบ้าเลยปัดกวดเรื่นซานเลยเสือพังพอเมย์เด้อ Ừ. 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 À, ừ. này, nó, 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 rồi, nhắn nhắn rồi dàn người đó, người đó đi nói, rồi đâu, nhá chôm nhá người hả? anh em được nó à. bao, chỉ mong hãy thay thử đưa, chẳng đây đưa còn thay thử bừa đái đưa. anh đi bay đi ha, bay nhá bay cắn. อาไหมเอาไหบยังใบยังใบสิบพันสิบพันเลยเหนทนเ่อนเหยเนยเห่อยดีรอเางินนี่ะเก็ดจากอะไรกอนบ่อน้ำบ่อน้ำไหนบ่อด้อกอบใจด้ออกระดาษจะไปซื้อยังวันนี้ฮะฮะห่องหลังไห้ ชือเข่าโอ้ชื่อเข่าเข่าไม่ได้เลยโอ้โหแท้ใน่บาทนี่เนาะเสียงชื่อชื่อเข่านี่บ่อันคือในกระมังนี่บ่เอ่อชื่อเข่าชื่ออยังเนาะชื่อบัวชื่อคนกินชื่อนั่นชื่อนั่นโอเคแล้วชนะชื่อเป็นไก่เห็นไหมเด้อเด้อเด้ออาละว่าดกับคนเด้อเด้อเด้อไปกันได้เด้อ เดินสบายดีไงบายดียยินดีแม่งเดินเดินมาไปกันนะไม่บายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บได้บายดีรึเปล่เออไข่ก่อนพี่น้องเนาะอ่ามือนี่กับโบเชียงมาอ่าเว่มาเล่นพี่น้องหน่ยเนาะยังบูอยากให้เมื่อได้พี่น้องเลยเมื่อหน้าน้าเบาอยู่าใหม่อีกเด้ออืออ่าโอเคพี่น้องเลยไปก่อนพี่น้องเนาะเป็นไปได้กินข้าวโย่โอ้ย Là này là nè à, Mưa này chỉ mà non năm Đó, à, phải nổ kì Chúng ta chuẩn bị kiểu gì này, nó Cô biết nhắn nó, bữa nào mưa này là bao mà đơ Mà hải nó, sư cơ tâm của nó phải nó Đùi chăng tạc chăng uh, tăng chảy hiền đơ À, bye bye, bye bye thế hết chắc hết chắc chắn Điều À, bye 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 โอเคไปพี่น้องเนาะีเสยไปมาเด่นเพิ่นอีกเท่านึงพี่น้องเลยอ่ามากะบพอเพี่นองกับกําลังกินเข่าอยู่เนาะเอาไปแชงกันเลยอ่านั่งคามเลยพี่น้องเลยนั่งกินเข่ากับแกงเฮดบดพี่น้องเลยเนาะอยู่กับลูกกับน้องสมัยกับ่ได้ไปมุกเยนมื่อหนี่พี่น้องว่าทางการมรกเยนเป็นแบบอ่าฉีดยาเนาะหรือว่าซักบุคคลินอ่า กันโควิดเท่าในแดดเพี่น้องเลยเรียกว่ได้ไปมาที่ไปแล้วก็คืออาเมียร์แล้วก็ได้พบพากมีคู่ครองแล้วพี่น้องเลยเนาะพบพากับได้ดูได้เต้าอลไรเป็น้องอยู่ตัวคนไทยเนะาะมาษาศรีหามีเด้วแหละมันกือ่ได้ติดต่อมาหาเลยลเราก็อยู่หาอยู่หานจิตกับลูกกับเต้าเราเนี่ยเป็นน่องตั้งแต่สามสี่ปีที่ผ่านมานเนี่ยเนาะเด่๋ยวมาโก้กับคนแข็งแร่งดูกันเป็น,น้อง,นองเลยเนาะ สามชิปโกฟี่เองพี่น้องเลยกล้ามาสั่นเป็นมันมัดเลยเนาะโอ้ได้พี่น้องอเลยเห็นกล้ามาสัน่นใหญ่มันมัดนี่โบเสียงนี่อยากโถอยอยู่ได้พี่น้องเรือว่าอยาก,กออกเนาะอ๋อโอเคพ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะอ่สำหรับมื้อนี้กะอะาโบเสียงกับซีได้ลาพีด่ดาน้องกันไปเบิดสสุขู่สุขคนแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะคนอื่นกับโบเสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามนะครับชม ได้หายกําลังใจบอเซียงในการน,น้องสายใหม่นะพี่น้องเนาะนี่ครับส่าในคลิปของบอเสียงกระโให้ขอ้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บยู่ได้ความไข้ยาห้มีเดอ้อสุกกายได้สบายใจไปใส่มาใส่ก็ขอให้เดินทางได้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเนาะสัมันนีก็ขอกาคมาสบายดี